สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีบำรุงกะเพราเราจะบำรุงอย่างไรให้ใบเขาใหญ่ต้นงามใบหนาอยู่ตลอดค่ะนี่คือกะเพราที่เราปลูกไว้กินเองค่ะเขาก็จะมีดอกเยอะมากดอกก็จะเป็นสาเหตุทำให้ใบของเขาเล็กลงค่ะก่อนที่เราจะบำรุงเขาเราก็ควรที่จะตัดดอกเขาทิ้งไปก่อนเลยค่ะเพราะดอกก็ทำให้ต้นเขาแก่ลงได้ง่าย เมื่อแก่ต้นเขาก็จะโทรมใบก็จะเล็กลงเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อเราตัดดอกเขาทิ้งไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาบำรุงต้นใบกะเพราของเราให้มีใบใหญ่ใบหนาต้นแข็งแรงกันค่ะ เราก็ทำสูตรง่ายๆอีกเช่นเคยค่ะ ประหยัดต้นทุนค่ะ เราก็จะใช้น้ำซาวข้าว1กะละมังเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะมีปุ๋ยเปลือกไข่ที่เราทำไว้ใช้เองค่ะ เราก็เก็บใส่ขวดโหลแบบนี้ก็จะเก็บไว้ใช้ได้นานเลยค่ะ มีเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังเขาก็จะช่วยให้ใบแข็งแรง ใบเขียวงามค่ะ มีนมจืดค่ะ นมจืดอุดมไปด้วยวิตามินค่ะ ทำให้ใบเขาใหญ่ค่ะ และกะปิค่ะ ก็จะช่วยเร่งราก เร่งใบอ่อนให้เขาแตกขึ้นมาเป็นพุ่มใหญ่ค่ะ เราก็มาเริ่มจากการละลายกะปิกันก่อนเลยค่ะ เราใช้กะปิประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ กะปิก็ค่อนข้างละลายยากค่ะ ตามด้วยนมจืดค่ะ เราใส่ 3 ช้อนค่ะ แล้วก็เราก็มาทำละลายกะปิกันก่อนเลยค่ะ ก็จะคนให้เขาละลายไปกับนมเลยค่ะ เราก็ทำสูตรง่ายๆเพื่อบำรุงกะเพราข้างบ้านของเราค่ะ และตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง 1 ช้อนค่ะ เพื่อให้บำรุงให้ใบเขาใหญ่ขึ้นค่ะ ถ้าเขาไม่มีธาตุอาหารกินเลย เขาก็จะมีใบที่เล็กลงเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็จะมาละลายกับน้ำซาวข้าวเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปนำไปรดต้นกะเพราของเราค่ะ เราก็มาเริ่มบำรุงต้นใบกะเพราของเราเลยค่ะ เราก็จะนำปุ๋ยเปลือกไข่โรยๆให้รอบโคนต้นเขาเลยค่ะ นอกจากจะบำรุงให้ต้นเขียวงามใบใหญ่แล้วก็ยังช่วยป้องกันแมลงใต้ดินได้ดีอีกด้วยค่ะ ทำให้ดินดีดินร่วนซุยค่ะ และเราก็นำปุ๋ยน้ำที่เราทำเมื่อกี้นี้ ลดลงไปที่โคนต้นเขาเลยค่ะ ลด ยังใบเลยค่ะ มีต้นโหระพาใกล้ๆ เราก็ลดลงไปด้วยค่ะ ก็จะช่วยทำให้ใบโหระพาของเรามีใบที่ใหญ่ใบหนาพุ่มใหญ่ค่ะ ก็จะเป็นเคล็ดลับง่ายๆในการดูแลใบกะเพราที่อยู่ข้างบ้านให้มีใบใหญ่ใบหนาใบแข็งแรง เราก็จะมีกะเพราไว้กินได้นานเลยค่ะ เมื่อเขามีใบงามเขาก็จะมีการแตกแขนงไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ